คนที่ดีมีปัญญา จะโห่ร้องขึ้นสามลา เงียบจุดดูในสนามยุทธนาจะไม่รบกับใคร จะเตรียมพร้อมที่จะฆ่าศึกจะมาล้อมพระนคร กายนคร ไว้จงได้ ต่อสู้ต่อเหตุการณ์ในข้าศึก หานึกในสงครามได้แก่กิเลสนานาประการเป็นต้น อย่างนี้ อย่าลบ ไม่สู้ สร้างความรู้ให้แก่ตนเองเป็นประการสำคัญ นี่แหละนะกรรมฐาน มาแล้วอย่าไปคุยกัน กำหนดได้ภายใน7 วันท่านจะรู้จริงขึ้นมา ท่านเคยใจร้อน เปิดประตูก็ค่อยๆเปิดหนอเปิดหนอปิดหนอช้าๆจนเคยชิน จิตใจท่านจะเย็นลงไปมาก สบายท่านจะรวยน้ำใจ ท่านจะรวยถิ่นจะรวยฐาน รวยทั้งสติปัญญาแน่นอน เดินไปห้องน้ำปัสสาวะอุจจาระก็กำหนด มีสติทุกประการ รับรองท่านจะใจเย็นขึ้นและท่านจะรวยมากขึ้น ท่านจะไม่มีความจนอยู่ในจิตใจ จะไม่จนนอกจนในจนจิตจนใจต่อไป ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ข้าพเจ้าจะไม่เป็นคนใจร้อน ข้าพเจ้าจะใจเย็น ช้าพอช้า ช้าพอช้าสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นสิบตาเห็นไม่เท่ามือคลำสิบมือคลำยังไม่เท่าจิตยับยั้ง